ไหนขอชิมหน่อยสิอันนี้เขาเรียกว่าอะไร หมึกกรุบแม่ไม่เคยกินเลย อาบน้ำน้องหมาน้องแมวค่ะเจ้าประจำแต่วันนี้ฝนแบบ
ในวันที่ฝนตก
ตกหนักมาก เดี๋ยวให้พี่เขาถอยเข้ามา จอดในลานจอดรถได้ไหมอะ ดูความสูง
น่าจะต้องได้
พ่อไม่เอาไอ้นี่ออกเนี่ยรถ
ไม่ไม่ให้เขาครึ่งเข้ามาครึ่งเดียวพอ
เรื่องเดียวแล้วมันจะไม่เทเหรอ
ไม่ต้องเข้ามา
โอ้ยได้อยู่นะได้ปะ
รอครับ
ได้ไหม มันมันจะเทไหมเนี่ยเขาได้เหรอ
พี่อาบได้ไหม
ตัว ชาเย็นดูขดตัวใหญ่เลยเว้ยอาบน้ำนะลูก
ผมไม่ชอบ
<laughs> อาบน้ำนะครับ มาแล้วจ้าอีกสองตัว คุณนมสด แต่คุณชาเย็น แล้วก็เดี๋ยวมีคุณไข่มุกด้วยวันนี้อาบสี่ เมื่อกี้อะไรมาส่งเอ็น
ไม่เอา ไม่เอาเด็ดขาด ไม่ชอบอาบน้ำจอย ผมไม่ชอบอาบน้ำ
นมสดโอ้ตัวเริ่มเทิมเลยตอนนี้นมสดครับ อาบน้ำนะจะได้หล่อๆเดี๋ยวลูกนะ ชานมเฮ้ย ชานมครับอย่ามายุ่งกับผมมาจอยผมไม่ชอบอาบน้ำโอ้ยอาบน้ำมาฝนตกแล้วมันจะหนาวบะละจอย ตัวมันใหญ่มากเลยนะนมสด ตัวมันแบบโคตรใหญ่อะนมสดอะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ถึงคิวคุณไข่มุก คุณไข่มุกรออยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะถึงคิวคุณไข่มุกแล้วนะคะ <laughs> รอก่อนลูกเดี๋ยวได้อาบแน่นอน นี่ ถัดมา แม่ ลุ่มเลยว่ะขนใช่ไหม
อืม
มันใหญ่ขนใช่ไหม
ใช่ ตัวนู้นอาบเสร็จแล้ว
น่ารักเนอะ
ใช่ตอนนี้กำลังหล่อเลยอ่ะ
ไปละอ่ะปิด
ไม่ชอบ
<laughs>
ไม่นะไม่เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดใหญ่กระโดดใหญ่
ไม่ชอบ
โอ้โอ้ดู
พังดีกว่า
โอ้โห โอ้โหเสียง นี่ก็เข้าไปจอดอาบในบ้านเลยจ้ะเพราะว่าฝนตกนะคะ นี่เลยใครแบบว่า อยากอาบน้องหมาน้องแมวที่บ้าน ก็เรียกใช้บริการได้เลยนะจ๊ะ บรรยากาศหลังฝนหยุดค่ะ ชุ่มฉ่ำ